ขอต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้เถ้าแก่น้อย โรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ในฐานการเรียนรู้นี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน และกิจกรรมตลาดนัดคุณหนู กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน ประเภทของสหกรณ์แบ่งออกเป็นเจ็ดประเภท ซึ่งกิจกรรมของเราอยู่ในประเภทสหกรณ์ร้านค้า ในกิจกรรมนี้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเลือกสินค้าเข้ามาจำหน่าย จัดวางสินค้า จำหน่ายสินค้า ทำบัญชีรายรับ รายจ่าย และอื่นๆ สมาชิกสหกรณ์จะได้รับผลตอบแทนเป็นปันผลจากการซื้อหุ้นส่วนร้านค้า ซึ่งสหกรณ์ของเราจำหน่ายหุ้นละ สิบ บาท สามารถซื้อได้ไม่เกิน สิบ หุ้นต่อคน กิจกรรมตลาดนัดคุณหนู กิจกรรมตลาดนัดคุณหนู เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้นักเรียนหรือคุณครูนำสินค้าออกมาจำหน่าย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าของนักเรียนจากฐานการเรียนรู้ต่างๆ ในกิจกรรมตลาดนัดคุณหนู นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดพื้นที่สำหรับจำหน่ายสินค้าให้กับร้านค้าต่างๆ ตามความเหมาะสมของสินค้านั้นๆ เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต ตามแนวคิดนำร่องของพ่อหลวง ทรงชี้นำแนวทางสร้างอาชีพ พึ่งตนเองก่อนจะให้ใครดูแล ความพอเพียงเพียงพอที่พ่อสอน ล้วนสะท้อนภูมิปัญญาล้ำค่าได้ พลิกชีวิตที่ลำบากยากเข็ญใจ หากเราใช้ความพอเพียงเพื่อเลี้ยงตน ทรัพยากรมากมายมีหลายหลาก ที่เกิดจากธรรมชาติไม่ขัดสน รู้จักกินรู้จักใช้ไม่อับจน ประมาณตนไว้เถิดเกิดผลดี ฐานการเรียนรู้เถ้าแก่น้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจค่ะ